นะคะสองร้อยนะคะคูณด้วยสองร้อยแปดสิบเจ็ดมิลลิเมตรนะคะอันนี้คือพื้นที่เขียนแบบแต่ถ้าตามขนาดของกระดาษเขียนแบบก็จะมีสองร้อยสิบนะคะคูณด้วยสองร้อยเก้าสิบเจ็ดมิลลิเมตรนะคะอันนี้คือตัวอย่างที่ยกยกให้เพราะว่าเราใช้กระดาษเขียนแบบ เอ สี่ กันบ่อยมากนะคะแล้วก็อีก เอ หนึ่งก็คือ เอ สาม นะคะที่เราเห็นอยู่ นะคะ ในกระดาษเขียนแบบนะคะในกระดาษเขียนแบบก็จะมีตารางรายการแบบนะคะส่วนใหญ่รายละเอียดนั้นก็ขึ้นอยู่กับแบบฟอร์มของหน่วยงานสถานที่ที่ต้องการเขียนแบบนะคะว่าจะออกแบบ อย่างไรได้เหมาะสมกับการใช้งานนะคะเพราะนั้นในส่วนตรงนี้นะคะในส่วนตรงนี้นะคะส่วนใหญ่ก็จะมีตัว นะคะชื่อนะคะอันนี้ยกตัวอย่างนะคะชื่อของ สถาน นะคะสถานที่ต่างๆนะคะหรือหน่วยงานต่างๆนะคะอย่างเช่นอันนี้นะคะเป็นของ วิทยาลัยเทคนิคสงครามอันนี้ก็คือเป็นชื่อหน่วยหน่วยงานนะคะก็จะมีผู้เขียนนะคะ มีชื่อชิ้นงานที่ใช้ในการเขียนแบบนะคะมีผู้เขียน อ่าแล้วก็มีรายการชิ้นที่รายการ แบบขนาดวัสดุวัสดุเนี่ยค่ะหมายเลขแบบจำนวนชิ้นนะคะอันนี้ก็เป็นแบบฟอร์มที่ยกตัวอย่างให้นะคะส่วนรายละเอียดอื่นนั้นก็ขึ้นอยู่กับ หน่วยงานนะคะว่าจะออกแบบตามความเหมาะสมของการใช้งานแต่ละหน่วยงานได้อย่างไรนะคะอันนี้ก็ปรับได้นะคะปรับได้นะคะตามความสะดวก นะคะ การใช้งานของกระดาษเขียนแบบเราใช้ยังไงนะคะในสไลด์นะคะจะมี โต๊ะเขียนแบบขึ้นมานะคะเป็นสีเขียวนะคะสีเขียวติดกระดาษลงไปนะคะอันนี้เป็นแผ่นกระดาษนะคะ เวลาจะติดกระดาษทำยังไงคะก็ต้องนำไม้ทีนะคะ ส่วนแรกเลยโดยนำหัวไม้ทีมาไว้ทางด้านซ้ายมือของผู้เรียนนะคะซ้ายมือของผู้เรียน นะคะชิดขอบกระดาษล่าง นะคะนำกระดาษกาวนะคะ มาติดนะคะไว้ที่ขอบกระดาษนะคะ มุมที่หนึ่งนะคะมุมที่หนึ่งนะคะ พอได้มุมที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะเลื่องไม้ทีนะคะขึ้นไปขอบกระดาษด้านบนนะคะ ติดกระดาษที่มุมที่สองนะคะตามสไลด์นะคะตามสไลด์นะคะผู้เรียนจะเห็นได้แล้วนะคะเห็นเห็นจากสไลด์แล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะเลื่อนไม้ทีลงมาที่ขอบกระดาษด้านล่างอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อที่ติดกระดาษมุมที่สามนะคะมุมที่สาม นะคะ และมุมสุดท้าย มุมที่สี่นะคะ ลักษณะนี้ค่ะคือการใช้งานนะคะโดยการติดกระดาษให้แน่นนะคะเพื่อที่จะไม่ให้กระดาษนั้นเลื่อนนะคะเลื่อน เพราะเวลาเลื่อนปุ๊บกระดาษนั้นจะไม่ได้ฉากเมื่อเราเขียนแบบปุ๊บ ก็จะไม่ได้ฉากและองศาตามที่ต้องการนะคะ การรักษากระดาษเขียนแบบก็คืออย่าทำให้กระดาษเขียนแบบนั้นเป็นไงคะสกปรกนะคะหรือพับให้มีรอยย่นนะคะเพราะว่าถ้าพับปุ๊บ งานที่เขียนออกมาก็จะไม่งามนะคะขาดความสวยงามความขาดความมีระเบียบนะคะความเรียบร้อยไม่ไม่มีนะคะเพราะนั้นอันนี้คือลักษณะของการบำรุงรักษาของกระดาษเขียนแบบ นะคะชนิดต่อไปนะคะถ้าไม่มีตัวนี้ก็ไม่สามารถที่จะเขียนแบบได้นะคะก็คือดินสอเขียนแบบเพราะนั้นดินสอเขียนแบบเขาแบ่งออกเป็นแบบเปลี่ยนไส้ได้นะคะเปลี่ยนไส้ได้ กับแบบอะไรอีกนะคะ นะคะ นักเรียนลองคิดดูนะคะเพราะนั้นดินสอแบบเปลี่ยนไส้ได้หรือเรียกอีกอย่างว่าดินสอกดนะคะขนาดนั้นก็จะมีเส้นความหนาของเส้นที่ใช้ตามมาตรฐานของงานเขียนแบบนะคะได้แก่ ศูนย์จุดสองห้า มิลลิเมตรนะคะ ศูนย์จุดสามห้า มิลลิเมตร ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรนะคะผู้เรียนดูได้ยังไงเวลาไปซื้อนะคะตามท้องตลาดเพราะนั้นด้านข้างของดินสอนะคะด้านข้างของดินสอก็จะมีมาตรฐานนะคะ ของไส้ดินสอเขียนเอาไว้ว่าเป็น ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสามห้า ศูนย์จุดสองห้า นะคะเราก็เลือกซื้อได้นะคะมาใช้กับงานเขียนแบบได้ตามความเหมาะสมเพราะนั้น ในงานเขียนแบบเทคนิคเบื้องต้นนั้นนะคะดินสอที่นิยมใช้นะคะก็คือขนาด ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรนะคะเวลาผู้เรียนไปซื้อก็ลองลองดูนะคะลองพิจารณาดูด้านข้างของดินสอ นะคะ อีกแบบหนึ่งนะคะอีกแบบหนึ่งเป็นดินสอที่ เป็นเปลือกไม้นะคะ อันนี้จะเป็นดินสอเหลา นะคะดินสอเหลาเขาแบ่งออกเป็นสามเกรด นะคะเช่นกันได้แก่ S S B แล้วก็ B นะคะเช่นกันนะคะแต่อันนี้ก็คือที่ไม่นิยมให้มาใช้ก็คือต้องเสียเวลาในการเหลาแล้วก็ทำให้แบบนั้นสกสกปรกนะคะสกปรก การใช้งาน เราใช้ยังไงรู้ไหม นะคะผู้เรียนลองพิจารณาสิเพราะนั้นเวลาใช้งานนั้นก็ต้องใช้ มาตรฐานของเส้นให้เหมาะสมนะคะว่าเราจะใช้ในการเขียนเส้นลักษณะไหนการเขียนตัวหนังสือลักษณะไหนเพราะนั้นในงานเขียนแบบนั้นเราเน้นมาตรฐานนะคะมาตรฐานของเส้นนะคะ เพราะนั้นเราต้องเลือกใช้ดินสอให้ถูกต้องตามมาตรฐานนะคะ ในกรณีที่นะคะผู้เรียนใช้ดินสอเหลา เป็นไงคะ ต้องเหลาให้เป็นไงมีปลายแหลมอยู่ตลอดเวลานะคะปลายแหลมอยู่ตลอดเวลา นะคะไม่ใช่ปล่อยให้มันกุดๆหรือทู่ๆนะคะผู้เรียนก็จะเขียนแบบหรือเขียนตัวอักษรได้ไม่งดงามหรือไม่สวยงามนะคะ อันนี้ นะคะ ผู้เรียนก็ต้องเหลานะคะอยู่ตลอดเวลานะคะ สิ่งหนึ่งที่ไม่ควรใช้ดินสอนะคะก็คือดินสอที่เป็นไงคะสั้นมากๆเราไม่สามารถที่จะจับดินสอในการเขียนแบบนั้นได้เลยเพราะนั้นตรงนี้ก็ไม่สมควรจะใช้ดินสอที่สั้นมากๆเพราะว่าจะ ไม่เกิดความถนัดนะคะในการเขียนแบบนะคะ การบำรุงรักษานะคะ ผู้เรียนเป็นไงคะเขียนไปคิดไม่ออกก็นำดินสอมาเป็นไงเคาะบนโต๊ะเพราะนั้นตรงนี้ห้ามเพราะว่าไส้ดินสอนั้นจะเป็นไงหัก นะคะหัก นะคะเพราะนั้นดินสอเมื่อหักบ่อยปุ๊บเวลาเขียนไปการเขียนแบบก็สะดุดนะคะทำให้เส้นนั้นไม่เรียบนะคะไม่เรียบนะคะอันนี้คือการบำรุงรักษา นะ ชนิดต่อไปอีกอันหนึ่งในกรณีที่เราเขียนแบบผิดนะคะ เพราะนั้นสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือยางลบ ผู้เรียนทราบไหมคะว่ายางลบเขาแบ่งออกเป็นกี่ชนิด นะคะอะลองคิดดูนะคะ ทีนี้มาดู นะคะ ยางลบนั้นเขาแบ่งออกเป็นสองชนิดได้แก่ยางลบหมึกยางลบดินสอนะคะการใช้งานนะคะแน่นอนนะคะก็ต้องเป็นไงคะ ใช้ลบเส้นแล้วก็อักษรในการเขียนแบบ ที่เกิดจากการเขียนแบบผิดพลาดนะคะ หรือไม่ถูกต้องนะคะ การเลือกใช้ยางลบที่มีคุณภาพดียางลบต้องเป็นยังไงคะนักเรียนรู้ไหมคะ อ่อนนุ่มนะคะแล้วก็สามารถลบรอยดินสอแล้วก็สิ่งที่ไม่ต้องการออกได้ง่ายนะคะ โดยที่จะมีแผ่นแบบนะคะ รองไม่ให้กระดาษนั้นซ้ำแล้วก็ไม่ขาด นะคะ การบำรุงรักษา นะคะยางลบต้องเป็นไงคะขาวตลอดเวลานะคะขาวตลอดเวลาไม่ควรมีรอยของดินสอแล้วก็สิ่งสกปรกติดอยู่ที่ยางลบนะคะ อุปกรณ์ชนิดต่อไปนะคะ ที่นักเรียนต้องเตรียมในการเรียนทุกๆครั้งนะคะก็คือวงเวียนนะคะ การใช้งานของวงเวียน ใช้ทำไงเอ่ย เขียนวงกลมนะคะเพราะนั้นเวลา นะคะ เวลาการใช้วงเวียนนั้นเขียนวงกลมแล้วก็ส่วนโค้งนะคะโดยใช้มือขวานะคะจับเพียงหัวของวงเวียน นะคะแล้วก็ใช้ปลายแหลมปักจุดกึ่งกลางส่วนปลายที่มีดินสอให้ใช้เขียนวงกลมแล้วก็ส่วนโค้งการจับวงเวียนนั้นต้องเอียงทำมุมสิบห้าองศานะคะ ถึงจะถนัดในการใช้วงเวียนนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ การใช้งานของวงเวียนก็คือเราใช้วงเวียนในการถ่ายขนาดนะคะ ถ่ายขนาดเสร็จแล้วก็นำไปเขียนส่วนโค้งหรือวงกลมนะคะตามสไลด์ที่แสดงให้เห็นนะคะ การบำรุงรักษา เป็นยังไงคะวงเวียนที่หลวมๆนะคะ เวลาใช้งานไป นะคะ ก็จะเคลื่อนถูกไหมคะขนาดก็จะเคลื่อนเพราะนั้นการตรวจสอบวงเวียนก่อนใช้งานในบริเวณจุดหมุนนั้นก็คือควรยึดจุดหมุนไม่ให้หลวมหรือคอนนะคะไม่ให้หลวมหรือคอน นะคะ ส่วนไส้ที่ใช้กับวงเวียนควร เลือกเหลานะคะหรือใช้เส้นให้ถูกต้องตามมาตรฐานนะคะ ชนิดต่อไปนะคะก็คือบรรทัดโค้ง นะคะที่เราต้องเตรียมนะคะบรรทัดโค้งเพราะนั้นการใช้งานของบรรทัดโค้งนะคะในกรณีที่เราใช้วงเวียนเขียนวงกลมหรือส่วนโค้งไม่ได้เราก็จะเลือกใช้บรรทัดโค้งนะคะเขียน นะคะ เขียนแทนนะคะวงเวียน เพราะนั้นในการใช้บรรทัดโค้งนี้นะคะจะต้อง เลื่อนบรรทัดโค้งนะคะโดยมีจุดพอตอยู่นะคะอย่างน้อยสามจุดนะคะเขียนไปจนกว่าจะได้รูปตามตามแบบที่ต้องการนะคะ การรักษานะคะ บรรทัดโค้งก็เช่นกันนะคะไม่ให้ขอบของบรรทัดโค้งนั้นมีรอยเว้าหรือสิ่งสกปรกนะคะ เพราะจะทำให้แบบนั้น ไม่สวยงาม นะคะ อุปกรณ์แผ่นอันต่อไปก็คือแผ่นเพจนะคะแผ่นเพจแผ่นเพจก็จะมีอยู่หลายแบบนะคะเป็นแบบ วงกลมวงรี นะคะ หรือ แบบสัญลักษณ์ต่างๆไม่ว่าจะสัญลักษณ์ทางด้านไฟฟ้าทางด้านก่อสร้างหรือแบบตัวอักษรนะคะอันนี้ยกตัวอย่างนะคะแล้วก็จะมีมากกว่านี้นะคะมีจำหน่ายอยู่ในท้องตลาด นะคะการใช้งานนะคะก็ใช้เขียนตามรูปนะคะอย่างเช่น เพจวงกลมก็จะใช้เขียนวงกลม นะคะ วงรีก็จะใช้เขียนวงรีหรือสัญลักษณ์ทางด้านไฟฟ้าก็รูปสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ โดยที่ในวงกลมและวงรีนั้น ไม่สามารถที่จะใช้วงเวียนเขียนได้เป็นวงที่เล็กๆมากนะคะก็จะใช้อุปกรณ์ตัวนี้ช่วยนะคะ การบำรุงรักษานะคะควรรักษาขอบของเพจวงกลมวงรีไม่ให้มีรอยโค้งเว้านะคะไม่ให้มีรอยโค้งเว้า นะคะ แล้วก็ สกปรกนะคะ อันนี้เราจะเน้นนิดนึงนะคะสิ่งสกปรกนั้นบนแผ่นเพจนั้นจะทำให้แบบนั้นสกปรกมากก็จะไม่เกิดความสวยงาม นะคะ ชนิดต่อไปนะคะก็คือ เครื่องมือวัดนะคะซึ่งเครื่องมือวัดนี้เขาแบ่งออกเป็นสองชนิดเป็นบรรทัดแบบวัดระยะแบบสามเหลี่ยมนะคะอันนี้จะเหมาะสำหรับงานที่ใช้ นะคะมาตราส่วนอย่างเช่นการเขียนแบบก่อสร้างนะคะก็จะใช้ บรรทัด วัดระยะแบบสามเหลี่ยมซึ่งการใช้งานของบรรทัดวัดระยะสามเหลี่ยมนี้ ในบรรทัด นะคะจะมีมาตราส่วนกำหนดอยู่ นะคะอยู่มีมาตราส่วนกำหนดอยู่ บอกขนาดนะคะเป็นระบบเมตริกซึ่งมีหน่วยเป็นมิลลิเมตรเซนติเมตรนะคะตามมาตราส่วนที่กำหนดอยู่บนบรรทัดนะคะแต่ละด้าน นะคะซึ่งมีมาตราส่วนหนึ่งต่อยี่สิบ หนึ่งต่อยี่สิบห้า หนึ่งต่อห้าสิบ หนึ่งต่อร้อย หนึ่งต่อเจ็ดสิบห้านะคะหนึ่งต่อหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตามมาตรฐานที่กำหนดอยู่นะคะใน บรรทัดสามเหลี่ยมอันนี้นะคะ บรรทัดวัดระยะอีกชนิดหนึ่งนะคะได้แก่แบบแบนนะคะแบบแบนเพราะนั้นอันนี้ก็คือ นะคะเราจะเห็นอยู่ทั่วๆไปนะคะใช้ขีดเขียนใช้ วัดถ่ายขนาดนะคะ ซึ่งระบบของบรรทัดแบบแบนนี้ มีมาตราวัดเป็นระบบอังกฤษซึ่งมีด้านหนึ่งจะเป็นนิ้วฟุตนะคะแล้วอีกด้านหนึ่งจะเป็นระบบเมตริกนะคะมีหน่วยเป็น หน่วยเป็นมิลนะคะเซน นะคะอันนี้จะใช้มาตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะคะใครที่มีอยู่ในมือนักนักเรียนลองหยิบขึ้นมาดูก็ได้นะคะว่ามีสองระบบนะคะตามมาตราวัดตามนี้หรือไม่นะคะ การบำรุงรักษานะคะ ก็จะคล้ายๆกับอุปกรณ์ชนิดอื่นก็คือขอบของบรรทัดวัดไม่ให้มีรอยโค้งเว้าหรือสิ่งสกปรกนะคะ เราควรรักษา นะคะตรงนี้นะคะ อันสุดท้ายนะคะของเครื่องมือวัด แบบบรรทัดโค้ง วัดองศานะคะก็คือเป็นตัววัดมุมนะคะ อันนี้เราจะใช้ในการวัดมุม อย่างเช่นต้องการมุมสามสิบสามเราก็วัดไปที่สามสิบสามแล้วขีดเอาไว้นะคะ นะ ขีดเอาไว้เราก็จะได้มุมตามที่ต้องการนะคะการบำรุงรักษาของเรานะคะก็คืออย่าให้ขอบของบรรทัดโค้งมีรอยโค้งเว้าและสกปรกบนบรรทัดโค้ง นะคะ แล้วก็รักษาสเกลนะคะบนบรรทัดโค้งอย่าให้ลบหรือลอกหาย ไปจากบรรทัดโค้งนะคะ อ่ะทีนี้หลังจากที่เราเรียนเรื่องของเครื่องมือ มีใครมีเครื่องมืออยู่ในมือกันบ้างนะคะก่อนที่จะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ